สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง RTAF Sky Force แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวเครื่องบินรบที่ดีที่สุดสำหรับแฟนๆสายการบินรบในประเทศไทยวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักและเจาะลึกกับสุดยอดเครื่องบินรบรุ่นล่าสุดที่ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการการบินทั่วโลก นั่นก็คือ JAS-39D Gripen รุ่นปี 2026 ที่มีการพัฒนาและอัปเกรดสมรรถนะให้ก้าวล้ำกว่าที่เคยเป็นมา JAS-39D Gripen คือเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทจากสวีเดนที่ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง ใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศและรองรับภารกิจได้หลากหลายทั้งโจมตีภาคพื้นดิน การรบทางอากาศและการลาดตระเวนรุ่นปี 2026 นี้ไม่ใช่เพียงแค่การปรับปรุงเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับทั้งด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมรรถนะการบินและความสามารถด้านอาวุธแบบครบวงจร รูปลักษณ์ภายนอกของ JAS-39D Gripen ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบแบบแคนนาดอและปีกเดลต้าแต่ปรับปรุงโครงสร้างให้มีการลดแรงต้านอากาศมากขึ้นเพื่อประสิทธิภาพในการบินที่สูงกว่าเดิม วัสดุโครงสร้างมีการใช้คอมโพสิตและโลหะผสมใหม่ที่เบาแต่แข็งแรง ช่วยเพิ่มความทนทานและลดน้ำหนักโดยรวม 4 ตัวเครื่องแบบ Low Visibility ถูกออกแบบให้พรางตัวได้ดียิ่งขึ้นในทุกสภาพแวดล้อมในส่วนของระบบขับเคลื่อน JAS-39D Gripen ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นปรับปรุงล่าสุดที่ให้แรงขับสูงขึ้นและมีประสิทธิภาพการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีกว่าเดิม ทำให้ระยะปฏิบัติการยาวขึ้นและสามารถทำความเร็วได้สูงสุดใกล้แมท 2 พร้อมทั้งมีระบบควบคุมการไหลของอากาศและท่อไอพ่นที่ออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการบินผาดแผลง ห้องนักบินของรุ่นนี้มีการอัปเกรดเต็มรูปแบบ โดยใช้ระบบแสดงผลแบบจอสัมผัสขนาดใหญ่หลายจอพร้อม HUD แบบกว้าง และระบบ HMD ที่นักบินสามารถมองข้อมูลการบินและเป้าหมายได้ทันทีโดยไม่ต้องละสายตา ระบบเอวิโอนิกใหม่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบแบบเรียลไทม์ทั้งกับเครื่องบินลำอื่นและศูนย์บัญชาการภาคพื้นดิน เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ JAS-39D Gripen ปี 2026 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะไกล จรวดอากาศสู่พื้นแบบนำวิถีและระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ GPS รวมถึงปืนกลขนาด 27 มิลลิเมตร ภายในลำตัวความยืดหยุ่นนี้ทำให้เครื่องบินสามารถรับมือกับภารกิจได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินหรือการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด ระบบเรดาร์ของรุ่นปี 2026 ได้เปลี่ยนไปใช้ AESA ราดาร์รุ่นล่าสุดที่มีระยะตรวจจับไกลขึ้น ความแม่นยำสูงขึ้น และสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความสามารถในการรบกวนสัญญาณและป้องกันการถูกตรวจจับจากเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามทำให้ JAS-39D Gripen กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากต่อการจัดการในสนามรบสมัยใหม่ การปรับปรุงในรุ่นปี 2026 ยังรวมถึงระบบเชื้อเพลิงกลางอากาศที่พัฒนาให้รองรับการเติมเชื้อเพลิงจากเครื่องบินแท้งเกอร์หลายแบบ และระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่มีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้ตอบสนองแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น แม้จะทำการบินที่มีการหักหลบหรือเปลี่ยนทิศทางอย่างรุนแรง สำหรับการใช้งานจริง JAS-39D Gripen เป็นที่นิยมในหลายประเทศเนื่องจากค่าบำรุงรักษาที่ต่ำและความน่าเชื่อถือสูง เครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบมาให้ซ่อมบำรุงได้ง่าย แม้ในสภาพสนามบินชั่วคราวหรือพื้นที่ห่างไกล สามารถเตรียมพร้อมบินได้ภายในเวลาไม่นานหลังจากลงจอด ทำให้มีความพร้อมรบสูงตลอดเวลา รุ่นปี 2026 ยังมีการเสริมระบบป้องกันตนเองอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับและตอบโต้การโจมตีจากจรวดนำวิถีได้ทันทีด้วยการปล่อย flare หรือ chaff และสามารถเชื่อมต่อกับระบบเตือนภัยล่วงหน้าเพื่อป้องกันการถูกจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว ความสามารถเหล่านี้ทำให้ JAS-39D Gripen ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูง แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่มีความอยู่รอดสูงในสนามรบสมัยใหม่ เมื่อมองในภาพรวม JAS-39D Gripen รุ่นปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวเทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าในการปฏิบัติการสำหรับประเทศที่ต้องการกำลังรบทางอากาศที่แข็งแกร่งแต่ไม่ต้องการค่าใช้จ่ายมหาศาล Gripen คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบการอัปเกรดในรุ่นนี้ทำให้มันพร้อมรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ทั้งในปัจจุบันและอนาคต และนี่คือรีวิวเต็มรูปแบบของ JAS-39D Gripen รุ่นปี 2026 ที่เราได้นำมาฝากกัน ถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ และอยากติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่อง RTAF Sky Force ของเรา